แพงแต่ผู้แพง ให้แต่ผู้ให้ แล้วลูกผู้เพิ่นให้เพิ่นก็ให้แท้ๆแม่นบ่ ข้อยเว้าถูกอยู่บ่ เจ้าว่าแนวใด ฮะ เจ้าว่าข้อยเว้าถูกหรือเว้าผิด เจ้าว่าแนวใด ข้อยเว้าถูกอยู่บ่ ฮะ เจ้าว่าแนวใดแหละ เจ้าว่าแนวใด บ่ให้เว้ามันก็เป็นตาเว้า ซุมข้อยบ่ได้นอนก็ว่าซุมข้อยได้นอน ปลุกข้อยว่าข้อยนอนตื่นสวย เจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดแนวใด หา เจ้าว่าแนวใด บ่ หือ ข้อยก็เมื่อยเป็น ข้อยก็เมื่อยเป็นคือกัน เจ้าว่าข้อยเมื่อยบ่เป็นบ่ พ่อเจ้าบ่อยู่นี่ โอ้ย ข้อยแฮ่งเมื่อยหลายเลย พ่อบ่อยู่แม่เมื่อย บ่มีคนซักเครื่องให้แล บ่มีคนเอาลูกช่อยเอาแม่แลตอนค่ำ แม่ก็แฮ่งนอนตื่นสวยก็แฮ่งถูกร้ายแล้วบาดนี้ เครื่องก็บ่มีไผซักให้ บาดนี้ เนาะ ตั้งบ่ได้เห็นใจกันจักดี้เนาะ คนอีสัง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นอีกได้บาดนี้ เอาเพิ่นออกเพิ่นเข้าอีกได้ พาเพิ่นไปขี้ได้บัดนี้ เอาเหี่ยวเพิ่นไปถอกอีก เพิ่นก็ซังคือเก่า เพิ่นก็บ่ได้แพง เพิ่นก็ยังซังคือเก่าได้ เออ เจ้าว่าแนวใด เจ้าว่าแนวใด ฮะ บายแก้มก็บ่เซาเมื่อยดอก อืม บายแก้มข้อยก็บ่เซาเมื่อยดอก อืม จุ๊บข้อยก่อน จุ๊บข้อย จุ๊บข้อย จุ๊บข้อยไหม จุ๊บ จุ๊บ
<laughs> เฮ็ดหน้าหยอง
ตึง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  ขี้
ว่า